สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาขยายพันธุ์ฟิโลเดนดรอนเบอร์กินนะคะก็จะมีตัวนี้เลยมีดคมๆน้ำยาเร่งรากนะคะปูนแดงเอาไว้ทาฆ่าเชื้อก่อนอื่นเลยต้นแม่พันธุ์ที่เราหามานะคะตัวนี้รากลอยมีรากลอยขึ้นมาแบบนี้เราสามารถใช้มีดคมๆตัดนะคะ ตัดให้มีรากติดประมาณสักสองสามรากก็ใช้ได้แล้วนะคะตัวนี้มีดคมๆเฉือนลงไปเลยนะคะดึงขึ้นมา แกะกิ่งก้านนะคะที่เราไม่ต้องการออกไป ตัวนี้เราจะใช้วิธีการในการชำน้ำก่อนนะคะ ตัดเสร็จก็ทาด้วยปูนแดงนะคะปูนแดงก็กันเอาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เขาเน่าเนาะถ้าอยู่ที่บ้านก็พักเอาไว้ให้ปูนหมาดๆแล้วค่อยแช่ลงไปในน้ำนะคะกิ่งนี้ก็ทำเหมือนกันสามารถชำในมะขุยมะพร้าวนะคะเป็นวัสดุเพาะได้นะคะแล้วก็สามารถชำน้ำได้ส่วนวันนี้เราใช้วิธีการชำน้ำนะคะก็ประมาณ ห้าถึงหก สัปดาห์รากเขาก็จะเริ่มออกมาให้เราได้เห็นนะคะอย่างสวยงามแล้วนะคะตัวนี้ก็ลองทำดูนะคะทุกคนอ่าส่วน ต้นตอ เราใช้ ดินกลบลงไปนะคะดินหมักของเราปุ๋ยดินหมักของเรากลบลงไปด้านบนนะคะก็รออีกสักระยะหนึ่งเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาเหลือใบเอาไว้นะคะหนึ่งใบ เพื่อให้เขาสังเคราะห์แสงนะคะตัวนี้อีกไม่นานก็จะได้หน่อใหม่นะคะแล้วก็ตัว ชำน้ำก็จะมีรากเมื่อมีรากเกิดขึ้นมาแล้วเราค่อยนำไปปลูกนะคะก็จะง่ายน้ำที่เราจะ แช่ กิ่งพันธุ์นะคะตัวนี้ก็จะเป็น น้ำยาเร่งรากนะคะ สูตรนี้ก็ดีมากๆนะคะแช่ลงไปประมาณ ห้าถึงหก สัปดาห์ตัวนี้รากก็จะเริ่มออกมานะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็วางเอาไว้ในที่ร่มๆนะคะวางไว้ตรงที่ร่มๆ ลองทำกันดูนะคะทุกคน อีกต้นหนึ่งที่ครูทำเอาไว้ก่อนนะคะต้นโน้นก็จะเป็นพวกอโกลนีมาก็ใช้วิธีการเดียวกันเพราะครูไม่ค่อยมีเวลานะคะก็จะจับแช่ไว้แบบนี้มีรากแบบนี้เรานำไปปลูกแล้วมันจะ รอดชัวร์นะคะรากอวบอันมากๆนะคะสูตรนี้ลองทำดูดีมากๆนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะแช่น้ำเอาไว้
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ